อย่าพยายามเปลี่ยนคนอื่น พวกเขาเป็นผู้ส่งสารบอกคุณว่าคุณเป็นใคร ประเมินตัวเองใหม่ และพวกเขาจะยืนยันการเปลี่ยนแปลงนั้น โอเคป่ะ หมายความว่าอะไร ไม่ต้องสนว่าคนอื่นจะคิดยังไง เรานี่แหละส่งสารยืนยันบอกพวกเขา เรานี่แหละเป็นคนบอกพวกเขา จริงไม่จริง จริงไม่จริง บางคนแบบตบตีตัวเองว่าโหแบบคนอื่นคิดกับฉันแบบนี้ คนนั้นคิดกับฉันแบบนี้ ไม่ต้องสนใจ ถ้าเราคิดกับตัวเองแบบไหน เขาจะเปลี่ยนความคิดกับเราแบบนั้น โอเคป่ะ อย่าพยายามเปลี่ยนคนอื่น อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเรา อย่าพยายามไป พยายามให้เราได้ใจคนอื่นไม่ต้อง เราต้องเปลี่ยนมุมมองของเรากับตัวเราเอง และพวกเขาเหล่านั้นจะเริ่มเปลี่ยนตัวเขาให้เข้ากับเรา โอเคป่ะ นี่คือสิ่งที่ Neville Goddard สอนค่ะ ข้อที่ห้า เปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเอง แล้วคุณจะเปลี่ยนโลกที่คุณอาศัยอยู่โดยอัตโนมัติ เปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเอง แล้วโลกจะเปลี่ยน ความคิดที่คุณอาศัยอยู่โดยอัตโนมัติ คือเนวิลอะเขาไม่สนว่าโลกภายนอกเป็นยังไง เขาสนว่าคุณคิดกับตัวเองยังไง นี่คือ meaning ของเขา อย่าพยายามไปเปลี่ยนคนอื่น พวกเขาเป็นผู้ส่งสาร จริงๆแล้วเหมือนกับพวกเขาเป็นสิ่งสะท้อนภายใน ภายในเป็นยังไง ภายนอกเป็นอย่างนั้น บางคนบอกว่า อย่าง Lady May เนี่ย เมย์ก็ได้อิทธิพลจาก Neville Goddard เยอะ บางคนว่าแม่ขี้บ่น ยายอย่างงู้นอย่างนี้ พ่ออย่างงู้นอย่างนี้เนาะ อย่างงู้นอย่างนี้ เมย์บอกเลยนะ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนตัวคุณ ครอบครัวของคุณ พ่อแม่คุณ สิ่งแวดล้อมรอบตัวของคุณ เขาจะเปลี่ยนตัวเขา เพราะคุณ เหมือน Lady May เช่นกันที่บ้าน Lady May โอ้ทะเลาะกัน แม่ผัวลูกสะใภ้ ย่ากับแม่ทะเลาะกันตลอด แต่ Lady May เปลี่ยน เมย์ส่งความรักให้เขา เมย์เปลี่ยนตัวเองไม่ให้เวลาพวกเขา เมย์ออกไปนั่งกับย่า เมย์ออกไปคุยกับแม่ ให้เวลาเขา พวกเขาเปลี่ยน พวกเขาเป็นคนที่ดีขึ้น พวกเขาน่ารัก แล้วพวกเขาก็รักกันมากขึ้นด้วย มันอยู่ที่ว่าเราเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อตัวเอง และส่งความรักให้กับคนในครอบครัว มองภาพพวกเขาใหม่ คุณอยากให้เป็นยังไง คุณอยากให้เขาเป็นยังไง มองภาพพวกเขาใหม่นะคะ อย่าพยายามเปลี่ยนคนอื่น พวกเขาเป็นเพียงผู้ส่งสาร ประเมินตัวเองให้พวกเขายืนยันการเปลี่ยนแปลง กลับมาที่ตัวเอง เนวิลบอกกลับมาที่ตัวเอง ฮัลโหล แบบนี้เลยนะคะ ข้อที่หกนะคะ แทนที่จะสู้กับหลักฐานของประสาทสัมผัส คุณอ้างว่าคุณเป็นสิ่งที่คุณอยากจะเป็นใช่ไหม เมื่อคุณให้ความสนใจกับคำกล่าวนี้ ประตูประสาทสัมผัสจะปิดโดยอัตโนมัติจากเจ้านายเก่าของคุณ ซึ่งคุณรู้ตัวว่ากำลังเป็นอยู่ จากหนังสือ Your Your Fail Your Fail is Your Fortune หมายความว่าอะไร ประสาทสัมผัสภายนอกที่เราสัมผัสอยู่ในโลกใบนี้ เรามองเห็นบ้านเป็นแบบนี้ เรามองเห็นได้รับรูปรสกลิ่นเสียง มันเป็นบ้านที่เราไม่อยากอยู่ มันเป็นสังคมที่เราไม่อยากเป็น แต่ภายในเรา เราเชื่อว่าเราเป็นคนที่ดีกว่านี้ ฉันต้องอยู่ในสถานที่ดีกว่านี้ ฉันจะต้องอยู่ในบ้านที่สวยกว่านี้ ปิดประสาทสัมผัสภายนอกลง จากเจ้านายเก่า หมายความว่า ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงก็ตาม คุณเห็นแค่นี้ใช่ไหม แต่ตาในของคุณน่ะ คุณรับรู้เลยว่า คุณอาศัยอยู่ในบ้าน ที่เป็นคฤหาสน์ที่คุณอยากจะได้ และคุณเป็นมันตอนนี้ และคุณรู้สึกคุณเปิดสัมผัสทั้งหกของคุณในจินตนาการของคุณ นี่คือสิ่งที่ Neville Goddard สอน แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น แล้วเล่มนี้ดีมาก You fell You fell into your fortune ดีมากนะคะ ข้อเจ็ด โลกจะเป็นกระจกสะท้อนสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ภายในตัวคุณตลอดเวลา เหมือนเมื่อกี้ที่เราเห็นได้ไหม พวกเขาเป็นผู้ส่งสารบอกเรา คนอื่นนะ และพวกเขาก็เป็นกระจกสะท้อนภายในตัวคุณตลอดเวลา ตอนนี้คุณใช้ชีวิตตอนนี้ คุณใช้ชีวิต ที่เป็นความคิดของคุณในอดีตนะ นี่คือความคิดของคุณในอดีตนะ ที่เป็นภาพที่คุณคิดในอดีต ไม่ใช่ความคิดในอนาคต และคุณต้องเริ่มกระบวนการคิดถึงภาพในอนาคตของคุณ นั่นคือจินตนาการ ในตำแหน่งในบ้านในชีวิตของคุณ ตั้งแต่ตอนนี้ถึงภาพในอนาคต ว่าคุณอยากจะเป็นอนาคตแบบไหน Neville Goddard สอนเรื่องนี้ ข้อที่แปด ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับตัวคุณ เป็นมุมมองที่สำคัญที่สุดของคุณ คุณยิ่งใหญ่ กว่าที่คุณคิดมาก คุณยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดมาก คุณไม่ได้เป็นแค่นี้ และเนวิลนะเก่งเรื่องการสอนการจินตนาการมากๆ จริงๆเมย์ชอบมาก ข้อที่เก้า ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการดึงดูด แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นจริง ฟังอีกครั้งนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการดึงดูด แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นความจริง คุณดึงดูดความเชื่อว่าคุณจะเป็นสิ่งนั้น นั่นคือความจริงของคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณดึงดูดมา คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันจะเป็นจริง ชอบประโยคนี้มาก I love it และก็เป็นเรื่องจริง ถ้าคุณไม่เชื่อ เขาพูดเขาพูดบ่อยมาก ความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ด เล็กๆอ่ะ เหมือนเมล็ดเท่าถั่วเขียวอ่ะ เล็กเท่าเล็กกว่าถั่วเขียวอีก เม็ดมัสตาร์ด ความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ด ในคัมภีร์ในพระคัมภีร์บอกว่า สามารถขับเคลื่อนภูเขาลูกใหญ่ๆได้ เพียงความเชื่อเท่านี้ เนวิลเน้นย้ำเรื่องของความศรัทธาความเชื่อ คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ข้อที่สิบ สิ่งที่คุณต้องการหรือปรารถนา นั้นเป็นของคุณแล้ว เรียกความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงด้วยการจินตนาการ และรู้สึกว่าปรารถนาของคุณเป็นจริง ดังนั้นจินตนาการสำคัญมาก จินตนาการว่าสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว เห็นไหมเขาจะเก่งมากด้านนี้เขาจะเก่งด้านจินตนาการมากเนี่ยเนวิลนะคะ อ่ะมาต่อ ข้อที่สิบเอ็ดอันนี้ชอบมากประโยคนี้ชอบมาก เพราะความเชื่อของคุณ ในสิ่งภายนอก คุณจึงคิดว่ามีอำนาจในสิ่งเหล่านั้นโดยการถ่ายโอนอำนาจที่คุณเป็นไปยังสิ่งภายนอก เพราะคุณเชื่อไงคุณมองด้วยตาเนื้อ บ้านยังเป็นแบบนี้อยู่เลย ชีวิตฉันไม่ไปไหนเลย รถฉันก็เป็นรถคันเก่า ฉันอยู่ในบ้านซอมซ่อ คุณมองด้วยตาเนื้อ และคุณก็เอา ปัจจัยภายนอกที่คุณมองด้วยตาเนื้อ มาตัดสินชีวิตของคุณ คุณเอาสิ่งนี้มาเป็นเงื่อนไข ของคุณ เขาบอกว่าตระหนักว่าตัวเองคือพลังที่คุณมอบให้กับเงื่อนไขภายนอก อย่างผิดพลาด ดังนั้นคุณจะไม่มีพลังเลย ถ้าคุณมัวแต่จินตนาการเห็น สิ่งภายนอกที่เป็นเหมือนกันแบบเดิมๆในปัจจุบันนี้ คุณต้องมองด้วยตาใน มองด้วยจินตนาการภายใน ว่ามันเป็นจริง